ฝัดเธอแล้วและเขาก็ทิ้งเธอไป
สวัสดีจ้างานแต่งหลานชายนะคะนี่ก่อนงานแต่งนะคะ
หรือเอาไว้ แค่เพียง
ก็เราก็จะโฮมกันเด้อโฮมกันโฮมพี่โฮมน้องก็จะมีดนตรีม่วนซื่นโฮแซว
น้ำตาที่ลิน ไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัว พอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลง
โดยเฉพาะ พ่อเจ้าบ่าวรู้สึกว่าจะม่วนเป็นพิเศษเลยค่ะเสื้อเหลืองๆนั่นคือพ่อเจ้าบ่าวเด้อค่ะ
งมงายที่เขาแรงว่ารักแท้แค่หลงของควายเท่านั้นหวัง
<laughs> ม่วนคักโดนๆจะเห็นภาพแบบนี้เนาะค่ะเนาะ
อย่างเดียว ก็คือร่างกาย
ก็ดนตรีนิดๆหน่อยๆเราพอได้ม่วนได้ซื่นได้โฮได้แซวกันเนาะค่ะเนาะก่
ของเธอรู้ไหม เป็น
อนจะถึงวันงานจริงๆจ้า
นางนกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งการใบทานแรงรม มีดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อมาแรงมาดมทั่วทั้งป่า บุษบาตาคมนะครับผม นะครับขอบคุณนะครับปรบมือให้หางเครื่องนะเด้อจะแม่นมวลหลายนะครับผมนะครับผม
เนี่ยได้แล้วได้แล้ว
ผมก็เห็นผมสูงอยู่
ขยับหน่อยหน่อย
เกียรติให้แก่องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับและคู่บ่าวสาวนี้ก็ได้ถวายเกียรติให้แก่องค์พระผู้เป็นเจ้า
2 บาทให้2 เส้นไม่ค่อยได้ไล่
ร่วมกันร้องเพลงนะครับ ขอบคุณพระเยซู
เอามาเศร้ามาเฝ้าแบงเถอะ
ของเมียก็เหมือนของผัวของผัวก็เหมือนของเมีย
ก็ถือว่า พ่อแม่ยอมรับกัน ญาติพี่น้องก็เป็นพยาน บอก
จะนำตะไลสิไปใส่ เชิญไปทำพิธีตรงนู้นต่ออันนี้ไม่กลับเลยไหมลูก
ไม่
ไปกลับแล้วไม่กลับ
ไม่คือพิธีเขา คือรู้ก็เข้าพิธีใหญ่ไปเลย
เข้าพิธีใหญ่ไปเลย
ครับเอาเชิญทุกท่านเข้าพิธีตามขั้นตอนของศาสนา
นี่ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมนั่งหันหน้าทางโน้น
<laughs>
ยังว่างอยู่นะครับ
เดี๋ยวขา
หันหน้าทางโน้น เออ จะได้เห็นญาติทุกคนไง
เนี่ย เออ
หรือพี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่อยู่บริเวณด้าน
อันนี้กล้องนะครับ
นั่งใกล้ๆ กันครับ ไป
เชิญนะครับ เอาเก้าอี้เข้ามาได้นะครับ
ไม่ต้องกลัว
หนึ่ง สอง อีกรูปหนึ่งครับ
พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ
หนึ่ง สอง
ขั้นตอนนี้ก็เป็นการ
อย่าเพิ่งกลัวใช่ไหม อย่าเพิ่งกลัว
นี่ยังเนี่ย
ยายช่วย
อ่ะ
อันนี้ยายจะให้หลานก็ให้เลย
อันนี้ให้หลาน
ให้เลย เก็บ เก็บ เก็บแม่
เดี๋ยว
ขอบคุณพระเย ญาติผู้ใหญ่นะครับ ฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ ที่ทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้จัดเตรียมไว้นะครับ ขอเชิญท่านมานั่งด้านหน้าก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการนะครับ เข้าสู่ลำดับขั้นตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมในเช้าวันนี้นะครับ ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ ขอบคุณพระเยซู เชิญครับ ญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวนะครับ และญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ จะมีแต่คุณพ่อนะครับที่จะทำการส่งตัวเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับ
และมีเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับ คุณพิชา แซ่ยี่ และคุณอำนาจ งาหอมนะครับ วันนี้นะครับ ชายที่หล่อที่สุดในงานนะครับ ได้อยู่กับเราที่นี่นะครับ นี่คือนะครับ สิ่งที่ สวยงามที่สุดนะครับ เชื่อว่าทุกคนนั้น อยู่ในความยินดีไม่ต่างจากเจ้าบ่าว และญาติผู้ใหญ่ของท่านนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการจัดเตรียมของพระองค์นะครับ วันนี้นะครับ สันติสุขและความยินดีนะครับ อยู่กับครอบครัวของเจ้าบ่าวนะครับ และครอบครัวของเจ้าสาว นะครับ เขาทั้งสองนั้นจะไม่เป็นสองแต่จะเป็นหนึ่งเดียวกัน และผูกพันกันในพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ขอบคุณพระองค์สำหรับ พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ ขอเชิญเพื่อนเจ้าบ่าวคุณพ่อกับ เจ้าบ่าวเชิญด้านนี้ครับผม เชิญด้านนี้ครับ ครับโอกาสต่อไปนะครับ พร้อมไหมครับที่จะพบกับเจ้าสาวสุดสวยในงานวันนี้ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอกาสต่อไปนะครับเราจะพบกับหญิงสาวที่สวยที่สุดในงานนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอรพินชัยพงษ์เจ้าสาวของงานในวันนี้ครับ โดยจะมีการส่งตัวคุณพ่ออภิชาติชัยพงศ์นะครับและจะมีเด็กเล็กๆนะครับเด็กละวีและอนุชนในการที่จะโปรยดอกไม้เด็กชายศิลาชัยนะครับและเด็กหญิงพิมพ์สิริเด็กชายธีระและเด็กหญิงพีชยาเชิญครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนึงครับ นะครับเราจะโปรยดอกไม้นะครับ พอสื่อถึงความรักความสมบูรณ์นะครับ เล็งถึงความสวยงามนะครับ วันนี้ที่ความสวยงามนั้นได้อยู่กับเราที่นี่นะครับ เชื่อว่าเป็นความชื่นชมยินดีนะครับ ขอบคุณพระเจ้า สำหรับงานพิธีมงคลอันสมรสอันศักดิ์สิทธิ์นี้ นะครับ เขาทั้งสองนั้นได้ไม่รู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับโดยเริ่มจากเจ้าบ่าวนะครับ ได้มารู้จักพระเจ้าก่อนนะครับแล้วได้ศึกษายิ่งเรียนรู้ก็ทำให้ได้พบกับความจริง และเจ้าบ่าวนั้นก็ได้ตัดสินใจรับเชื่อในพระเจ้านะครับ และส่วนฝ่ายเจ้าสาวนั้นก็ได้รู้จักเจ้าบ่าวเขาทั้งสองนั้นก็ได้ เชิญกันมาเพื่อจะรู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความจริง และเมื่อเขาได้รู้จักพระเจ้าเจ้าสาวก็ได้เปิดใจ รับเอาพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเขา ระยะเวลาที่รู้จักและคบหาดูใจกันเป็นระยะเวลา1 ปี 9 เดือน 1 วันนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวหน่อยครับ นี่คือเป็นระยะเวลานะครับที่เขาทั้งสองได้ผูกพันและมีความรักนะครับ1 ปี 9 เดือน 1 วันนะครับ ก็ ลำดับต่อไปนะครับ ก็ขอพี่น้องนะครับ ที่จะเข้าสู่พิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราจะขอเรียนเชิญศาสนาจารย์ทองสวรรค์ปีนนันท์นะครับ ผู้ทำพิธีมงคลสมรสนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับผม ปรบมือให้อาจารย์หน่อยครับ
พระเจ้าทรงอวยพรเรา ได้มาร่วมเป็นเกียรติ ในพิธีมงคลสมรสในเช้าวันนี้นะครับขอบคุณพระเจ้า ก็ขอขอบคุณสำหรับเจ้าภาพ ที่อนุญาตให้เราใช้สถานที่แห่งนี้ เป็นที่ประกอบศาสนพิธี วันนี้เราใช้ศาสนพิธีทาง คริสตศาสนานะครับ ปกติแล้วพิธีของเรา ก็จะประกอบกันอยู่ที่ในตัวของคริสตจักร ซึ่งตรงโน้น ก็จะอำนวยความสะดวก ใน หลาย ๆ ด้านนะครับก็ขอบคุณพระเจ้า แต่ว่าทางเจ้าภาพเนาะคุณพ่อ อภิชาตินะครับท่านได้ให้โอกาสพวกเรา ใช้สถานที่ของท่านใช้บ้านของท่านซึ่งเป็นบ้านของเจ้าสาว ในการประกอบศาสนพิธีใน เช้าวันนี้นะครับก็ขอให้เกียรติครับ
อย่างสุภาพอ่อนโยนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ครับขอภรรยาไหว้เจ้าบ่าวขอบคุณเจ้าบ่าว สวยๆนะครับ ผมว่าเจ้าสาวสวยที่สุดแล้วนะวันนี้นะ ครับ โอกาสต่อไปก็อยากจะขอเรียนเชิญผู้รับใช้พระเจ้านะครับ ตัวอย่างเอา ครับขอเจ้าสาวสวมแหวนเจ้าบ่าว
ผมนึกว่าสวมแล้วนะ ขอเสียงปรบมือให้เจ้า
ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมเป็นสักขีพยานของเราทั้งสองในวันนี้ครับ ก็ เราตื่นเต้นนะครับ นี่เป็นครั้งแรกแล้วเป็นครั้งเดียวแหละ ครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ ให้กินอาหารอย่างอร่อยและมีความสุข ครับผม ครับ ก็ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะคะที่มางานนะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานแล้วก็ถ้างานนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้คู่บ่าวสาวหน่อยครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ ธรรมดา
ชายโสดหญิงโสดนะครับ คู่ต่อไปอาจจะเป็นท่านก็เป็นได้นะครับ เราจะทำพิธีการโปรยดอกไม้นะครับเราจะมาดูกันว่าดอกไม้นั้นจะเป็นของใครนะครับ เรามาดูกันนะครับเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ เชิญครับ
ทดสอบทดสอบ ครบหรือยังครับเดี๋ยวก่อนครับครบหรือยังชายโสดหญิงโสดครบหรือยัง เชิญพี่อำนาจครับเชิญพี่อำนาจครับพี่อำนาจอยู่ไหนครับเชิญครับเชิญใครครับเชิญใครอีกพี่เป้ครับพี่เป้พี่เป้อยู่ไหนครับมีกี่เป้ครับคนที่เป็นเป้หนุ่มๆโสดๆนะครับเชิญเลยนะครับโอกาสต่อไปนะครับเราจะเป็นความยินดีแล้วเอาข้างล่างพร้อมหรือยังข้างล่าง เสียงไม่ดังเลยไม่ได้แต่งงานนะงานหน้านะอาจจะเป็นของทางกันได้พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม
ถ่ายผู้สาวล้างจานดูบ่ได้ถ่ายจักเที่ย
โอ้ยไทยมันสิเบิดแล้วเนาะ
จนมาดีแล้วงานแล้วลืม
บ่แม่นไปเฮ็ดอิหยังก่อบ่แม่นไปเฮ็ดเอาอันนั้นให้แหน่เอาอันไปหยังให้แหน่บ่แม่นไปเฮ็ดอันอิหยังก่อก็คือว่าอันมันแล้วๆก็ไปนั่งเฮ็ดซื่อๆ บ้านหลาน นู่นน่ะเด้ ใบหนึงว่างแม่น ฮะ ขาน้อย โอ้ บ่แล้ว ถามแล้วจักใบ โอ้ 40ตกใจ 42